ถือเงิน 20 บาท ซื้อตั๋วรถไฟไปอยุธยากัน ชั่วโมงครึ่งก็ถึงละทริปนี้เราจะไปเที่ยวงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก เราหาที่พักแถวๆสถานีรถไฟ แล้วก็ต่อสองแถวไปลงตลาดเจ้าพรหม เดินต่อไปที่งาน อย่างแรกตอนนี้ รีบไปที่งานแล้วก็ไปซื้อตั๋ว เพื่อชมการแสดงคืนนี้ก่อนแล้วกัน หาของกินด้วยไปก่อน โชว์หลักฐานว่าฉีดวัคซีนแล้วก็เข้างานได้ เช็ครอบการแสดงรอบที่เราจะดูเนี่ยเขายังไม่ขายบัตร ก็เดินหาของกินกันไปก่อนแล้วกัน ที่งานเขามีการจัดตลาดย้อนยุค วันนี้คนเยอะมากดีใจนะที่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้อีกครั้ง แต่ทุกคนก็ใส่หน้ากากทั้งคนซื้อและก็คนขาย สองจานแรกเริ่มด้วยผัดไทยกับก๋วยจั๊บ ถ้าสาบานว่าไม่ได้ซื้อเพราะแม่ค้าก็คงจะโดนฟ้าผ่าเพราะฉะนั้นอย่าสาบานดีกว่า ความพิเศษของงานนี้คือคนใส่ชุดไทยกันเยอะมากทั้งแม่ค้าและคนที่มาเที่ยวงาน ของกินก็เยอะมากหลากหลายด้วย social distance ที่นั่งมันเต็มก็เลยมานั่งตรงเนี้ยห่างไกลผู้คนเว้นระยะสักนิด อีกหนึ่งจุดขายของงานก็คือการประดับไฟเข้ากับบรรยากาศเฉลิมฉลองช่วงสิ้นปี คนมาถ่ายรูปกันเยอะเลย รวมเราด้วย และนี่จุดไฮไลท์ของงานอุโมงค์ไฟคนเพียบใครมางานเนี้ยไม่พลาดที่ต้องมาถ่ายรูปจุดนี้แน่นอน เราก็เดินเล่นดูบรรยากาศดูไฟไปเรื่อยเปื่อยระหว่างรอดูการแสดงแสงสีเสียง อากาศเย็นๆสบายๆผู้คนก็น่ารัก หาของหวานกินดีกว่าไอติมกะทิ ต่อด้วยน้ำลำไย แทบจะทุกร้านแม่ค้าจะใส่ชุดไทย เพิ่มสีสันของงานให้น่าเดินขึ้นอีก ไอติมก็อร่อยต่อด้วยน้ำลำไยเยี่ยมเลย เติมคาเฟอีนให้ร่างกายซะหน่อยจะได้สดชื่นตอนดูการแสดง ถึงเวลาละไปซื้อบัตรกันจริงๆเนี่ยเราอยากมาตั้งแต่ปีก่อนละเพิ่งได้มีโอกาสมา การแสดงก็เล่าประวัติคร่าวๆของอยุธยาหยิบเอาเหตุการณ์สำคัญๆไปอยู่ในโชว์ดูกันเพลินๆที่ชอบมากคือแสงไฟกระทบกับฉากพิงด้านหลัง วัดมหาธาตุถูกเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆสวยมากฉากจบก็อลังการด้วยพลุคือดีงาม คุ้มค่าบัตรงานเนี้ยจัดเต็มมากทั้งแสงสีเสียง นักแสดงพลุอลังการจริง200คุ้มเลย หลังจากนั้นก็มาถ่ายรูปนักแสดง ไปหาของกินรอบดึกอีกรอบแล้วกัน ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะคึกคักจริงๆ กุ้ยช่ายแป้งสดทำกันสดๆให้เห็นๆนี่แหละ น่ากินละสิ จัดไปแพคเกจจิ้งก็แนวรักโลกรักสิ่งแวดล้อม ใช้พลาสติกกันให้น้อยที่สุด น่ากินไหมไปหาที่นั่งกินกัน แป้งสดจริง ไม่บางไม่หนา พอดีพอดี อร่อยเลย เพิ่มโปรตีนด้วยไก่ปิ้ง ไม่ต้องจิ้มอะไรก็อร่อยแล้ว ต่อด้วยขนมไทยโบราณ แพ็กเกจจิ้งร้านนี้เจ๋งเลย ใช้ใบตอง และขนมก็หวานกำลังดีของชอบเราเลย ตบท้ายด้วยลูกชิ้นปิ้ง อิ่มแล้วก็ไปถ่ายรูปกับไฟกันดีกว่า วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ตอนนี้ก็ ถ่ายรูปไม่ต้องแย่งใครแล้วครับ เพราะว่างานจะเลิกแล้ว คนก็น้อยลงเยอะเลย เก็บให้ครบทุกจุด มาคนเดียวไม่ต้องคิดอะไรมาก ตั้งกล้องถ่ายแล้วค่อยแคปเอา แต่ตรงอุโมงค์ไฟเนี่ย คนไม่ได้น้อยลงเลย ดึกแล้วงานก็เลิกแล้ว นั่งพี่วินกลับโรงแรมกันดีกว่า อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของอยุธยา สะพานปรีดีธำรงยามค่ำคืน
She's sick of living in the real world. She wanted a life that I could never buy her. She always wanted to be a rich girl.
เช้าละตื่นไปวิ่งกันดีกว่า มาทำความรู้จักเมืองอยุธยาผ่านการวิ่งซิตี้รันกัน ข้ามแม่น้ำป่าสักเข้าไปวิ่งในเกาะเมืองอยุธยา แดดยามเช้ากับอิฐเก่าๆสมัยโบราณ วิวเมืองเก่าๆสวยๆ บ้านเรือนปัจจุบันกับโบราณสถานเข้ากันได้อย่างลงตัว ไม่แปลกที่อยุธยาจะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกรวมถึงเราด้วย วิ่งมาแค่2 กิโล เจอคาเฟ่เห็นชื่อก็ต้องแวะละ Baan Kao Nhom สไตล์แต่งร้านผนังรูปแบบอิฐเก่า บ่งบอกถึงความเป็นอยุธยา และก็ไม่ผิดหวังทั้งร้านมีของขนมหวานเยอะมาก เรากินกาแฟแล้วกัน เติมคาเฟอีนจะได้มีแรงวิ่ง พักนานไม่ได้ เดี๋ยวเครื่องดับ เติมคาเฟอีนตอนเช้าๆแล้วไปกันต่อ ระหว่างทางเจอวัดเก่าๆหลายที่แน่นอนแวะถ่ายรูปสิรออะไร ข้อดีของซิรันคือเราจะเจอในสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวัง วิ่งลัดเลาะบึงพระรามไปออกข้างๆวัดมหาธาตุทะลุไปวัดราชบูรณะที่เราดูโชว์กันเมื่อคืน แวะซื้อน้ำสักนิดนักวิ่งควรจิบน้ำทุกๆ 10-15 นาที ปริมาณก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ร่างกายจะได้ไม่ขาดน้ำ การตื่นเช้ามาเที่ยวมันดีอย่างนี้นี่เอง ทั้งวัดเนี่ยมีอยู่คนเดียวเยี่ยม โอกาสแบบนี้ต้องตื่นเช้าเท่านั้นเลือกดูเลือกถ่ายรูปได้เต็มที่ ที่วัดมีแต่เรากับเจ้าหน้าที่ แดดตอนเช้าที่กระทบกับอิฐโบราณสถาน มันก็ได้อารมณ์และมุมมองที่ต่างออกไปแต่ละช่วงเวลานี่แหละเสน่ห์ วิ่งเสร็จละไปหาคาเฟ่นั่งกันดีกว่าร้านเนี้ยคนรีวิวเพียบน่าจะรู้จักกัน Busaba Cafe & Bake Lab เค้กร้านเนี้ยน่ากินทุกอย่างเลย กาแฟอีกสักแก้วกับเค้ก1ชิ้น หลังจากวิ่งเสร็จ ฟินเลย แน่นอนไฮไลท์ของร้านนี้ชั้น 3 ที่มองออกไปจะเห็นพระปรางวัดราชบูรณะ สวยจริงอย่างที่เขารีวิวกันนี่แหละ ไหนๆช่วงเช้าคนก็ไม่ค่อยเยอะขอลองนั่งทุกชั้นเลยละกัน ชั้น 2เนี่ยออกแนวโมเดิร์นหน่อยโปร่งๆให้เห็นกันตอนทำขนมนี่แหละ แต่งด้วยอิฐบล็อกใสๆสื่อถึงเมืองเก่าอยุธยา และนี่เค้กช็อกโกแลตตามด้วยคาปูชิโน่ร้อนๆฟิน วิวชั้น 1ก็ดีนะ คิดว่าเราน่าจะเป็นลูกค้าคนแรกของร้านวันนี้ แน่นอนฮะ9 โมงร้านเพิ่งเปิด คิดว่าจะมีใครมาไหมล่ะ ต่อกันร้านที่ 3 ของเช้านี้ PRANG VIEW คาเฟ่อีกร้านยอดฮิตของนักท่องเที่ยว ที่มีคนรีวิวและเช็คอินเพียบ ร้านเน้นไปที่สีขาว เว้น space ดูโปร่งๆโล่งๆ กระจกใสๆ ให้เห็นวิวพระปรางวัดราชบูรณะ ตามชื่อร้านเลย PRANG VIEW แต่ร้านเนี้ยกาแฟพอก่อนนะ ขอกินข้าวแล้วกัน เราสั่งอาหารไทยฟิวชั่น ข้าวบวกกับซี่โครงหมู ซอสเข้มๆ น้ำจิ้มเป็นแบบน้ำแจ่ว ลงตัวเลย อร่อย ได้เวลากลับละ เราเดินไปท่ารถที่ตลาดเจ้าพรม นั่งสองแถวกลับโรงแรม เข้า Train Tracking System ดูเวลารถ แล้วก็เดินไปสถานี กลับกันดีกว่า ลากันตรงเนี้ย เจอกันคลิปหน้า